เอาเพื่อนๆครับวันนี้ช่างพารู้จะพามาดู การติดตั้งประตูม้วนนะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไร อยู่ข้างหลังผมนี่ครับประตูม้วน นะครับเราไป ไปดูกันนะครับ
อันนี้ก็คือการตั้งเสาประตูม้วนก่อนเพราะว่าการ ทำประตูม้วนเราก็ตั้งเสาก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมถ่ายระดับไว้ ที่ ที่ถ่ายระดับไว้เพราะว่า เราต้องให้เสาสองต้นมันตรงกันครับก็คือ ต้นแรกเราวัดมาถึงระดับเท่าไหร่ต้นสองเราก็วัดมาถึงระดับเท่านั้นแล้วก็แทงลงไปพื้นเท่าไหร่ เท่าไหร่ มันจะยาวมันจะสั้น ก็เราก็ดูเอา ขอให้ระดับมันตรงกันไม่ไม่ไม่ให้เพลามันเอียงเท่าไหร่ นี่ครับแต่นี่ก็คือเพจเพจยึดเสาใช้สามจุดก็พอครับถ้ามัน มันไม่สูงมากก็สามจุด ครับ แล้วก็ เส้นสีส้มๆนี้ก็คือยางเป็นยางกันเสียงยางเขาเรียกซับเสียง ของประตูม้วนเพื่อนๆอ่าครับเพื่อนช่าง ก็ ประตูม้วนถ้าเราตั้งเสาเสร็จเนี่ยมันก็เท่ากับเสร็จแล้วมันไม่มีอะไรพอใส่เพลาเสร็จ แล้วเราก็ ยิงกล่อง ด้านหลัง ถ้ามีกล่องหลังเราก็ยิงยิงกล่องหลังไปเลยแต่ถ้าไม่มีกล่องหลัง เราก็ขึ้นเพลาก่อนแล้วก็สอดใบ พอสอดใบเสร็จปุ๊บเราก็ ม้วนใบเข้าไปเก็บแล้วก็เอาตีนประตูเสียบข้างบนแล้วก็ปล่อยมันไหลลงมาแล้วเราก็ใส่เบรกแค่นั้นเอง แต่ของผมที่ทำเนี่ยผมผมจะใส่เบรกหลังก่อนเบรกหน้าผมใส่ทีหลังเพราะเอา หมุนเพลาขึ้นเอาตีนประตูใส่ก่อนแล้วก็ ผมก็จะปล่อยลง นะครับนี่คือเพลาประตูครับเพื่อนๆ เพลาประตูนี้ถ้าเราวัดกว้างคูณยาวไปที่ร้านเขาเนี่ยร้านประตูม้วนเราก็บอกว่ารวมกล่อง กว้างเท่านี้สูงเท่านี้เราก็จะ เขาก็จะลดเพลามาให้ อันนี้เป็นประตูบานสั้นนะบานเมตรกว่าแต่ว่าผมทำคลิปให้เพื่อนๆดู ส่วนจานนี้ก็คือจานตัวตั้งมันจะอยู่ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายจะไม่มีจะไม่มีจานตั้งแต่ว่าศัพท์ช่างผมก็เรียกว่าจานจานตั้งสปริงอ่ะ เนี่ยครับมันจะมีสปริง สองช่วงส่วนตัวนี้ก็คือ ด้านขวาให้สังเกตดูมันจะมีหู หูตัวนี้สำหรับล็อกเวลาเราตั้งประตู เราตั้งสปริงขึ้นเราก็ล็อกทีละ นิดทีละนิดเพื่อนๆเราอย่าไปตั้งแบบ กว้างไปนะมันจะตีมือเนี่ยของผมจะใส่เบรกก่อน เพราะประตูนี้มันโชว์โชว์ด้านหลังก็เลยต้องใส่กล่องหลังให้สังเกตด้านซ้ายจะไม่มีหูนะครับจะไม่มีหูล็อกมันจะเอาแค่วาง เป็นเพจแค่วางรองรับเพลาประตูเฉยๆส่วนเพลาเราก็ใส่กึ่งกลาง ส่วนตัวนี้ใบแรกเนี่ยใบแรกเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับว่าประตูติดซ้ายติดขวา แล้วสีเทา จะอยู่ข้างนอกสีประตูจะอยู่ด้านไหนแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรยากครับประตูม้วน เนี่ยพอเราตอกเราดูได้ใบแรกอ่ะใบแรกโรงงานเขาจะจัดใบมาให้เขาจะเรียงใบมาใบหนึ่งใบสองใบสามไง เราก็ใส่ให้มันถูก ถ้ามันอยู่นอกอยู่ในเราก็ต้องกลับให้เป็น นั่นแหละเนี่ยอันนี้คือ ลิ่มที่เราใช้สอดสอดใบ ใช่เราสอดใบเข้ามาเงี้ยส่วนตัวนี้คือตัวตั้งครับไอ้ ตัวตั้งเพื่อนๆครับไอ้อยากให้ทำตัวตั้งน่ะเออเหล็กตั้งน่ะให้มันดูแข็งแรงแล้วก็ให้มันยาวๆสักนิดนึงพอเหมาะมือนะ เอออย่าไปทำสั้นเกินไปถ้าทำ เราทำสั้นเกินไปมันจะหน่วง เออไม่ให้เราไม่มีแรง เราต้องทำให้พอดีแล้วก็ทำให้มันเข้าลึกไม่หลวมไปแล้วก็ไม่ไม่ฟิตไม่ฟิตมากไป คือให้มันใส่เข้าไปเวลาเราตั้งขึ้นเสร็จเราจะสวมน็อตเข้าไปล็อกอ่าแล้วเราก็ตั้งขึ้นล็อก แล้วก็ให้ให้คนจับตีนประตูไว้ เราอย่าไปปล่อยเพราะ เราจะหน่วงขึ้นพอ แต่ระวังการตั้งประตูแล้วอย่าให้มันหลุดเพราะว่ามันจะตีมือต้องระวังด้วยสำหรับเพื่อนช่างมือใหม่นะครับค่อยๆตั้งไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ให้คนจับประตูไว้พอมันตึงเสร็จปุ๊บเรา เราค่อย ค่อยหยุดตั้ง แล้วเราการตั้งประตูเราเอาแค่พอเหมาะเราจะเอาแข็งก็ได้เราจะเอาแบบ แค่เปิดปิดได้สำหรับผู้หญิงเปิดปิดได้นี่ก็พอแล้วครับเพราะการตั้งประตูไม่จำเป็นต้องแข็งเกินไป ถ้าสปริงแข็งเกินไปประตูจะหนัก มันเปิดง่ายแต่ว่าเวลาดึงลงมันหนัก ต้องเอาแบบนิ่มๆจะกี่รอบก็ได้ก็ต้องเราต้องทดสอบดูเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันใส่ตีนประตูเข้าไปแล้วเนี่ย พอใส่ตีนประตูไปเราต้องล็อกเบรกก่อน แล้วเราค่อยตั้งประตูให้ตึงเพราะถ้าเราไม่ล็อกเบรกเราตั้งตั้งแล้วประตูดีดขึ้นมันจะตีมือนะครับ อันนี้ต้องระวัง เนี่ยตรงเนี้ยคือผมจะใส่เบรกหมดแล้วเหลือข้างหนึ่ง ผมเสียบเข้าด้านหนึ่งแล้วก็จะเอาตีนประตูไว้ข้างบน แต่ช่างบางคนเขาก็ถอดตีนประตูเขาเสียบข้างล่างอันนั้นมันช้าเกินไป ผมขึ้นประตูผมใส่เบรกด้านหลังสองเบรกแล้วเบรกด้านซ้ายอีกเบรกหนึ่งเสียบประตูเข้าด้านซ้าย แล้วผมก็ ปล่อยไหลข้างขึ้นไปแล้วก็เอาไปเอาตีนประตูเสียบข้างบนแล้วก็ใส่เบรกล็อก แค่นั้นเองง่ายๆครับ ส่วน เนี่ยครับลงมาส่วนตัวนี้คือ ตีนประตู ตีนประตูนี้จะมีกุญแจล็อกอย่างเหยียบลงอย่างเงี้ยอันนี้จะวิธีติดล็อกจะใส่ล็อก ไปกุญแจเลื่อนข้างอย่างนี้ครับพอใส่เราเหยียบลงมาเราเปิดกุญแจมันจะมีเดือย เราก็เอาเมจิกมาร์กไว้ ให้ ถ้าเราใส่ตัวล็อกนี้ ให้มันสูงกว่าเดือยประมาณ สักครึ่งเซนหรือเซนหนึ่งก็ได้เพราะให้เวลาเขาเหยียบลงเขาจะได้ขันพอดี อย่าให้มันแน่นเกินไปฟิกเกินไปเพราะว่าประตูมันจะยากเนี่ยเดือยตัวนี้ครับ แล้วเราก็ ยัดเข้าไปใส่ในรางแล้วเราก็เอียงออกมาประมาณเซนครึ่ง หรือก็ได้ให้มันล็อกประตูได้แต่ว่าให้มันสูงกว่าหลังประตูประมาณสัก เซนครึ่งก็ยังดีครับหรือเซนหนึ่งก็ยังดี เพราะเวลาเราเปิดกุญแจแต่ แต่กุญแจมันก็จะอยู่ใต้แผ่นนี้พอดีก็ทำให้เราล็อกได้อย่างง่ายๆ พอดีตรงนี้ผมก็ใส่เดือยเสร็จแล้วนะครับก็ได้ทดลองล็อกดูก็โอเค พอดีถ่ายทำคลิปคนเดียว เออก็มันก็ไม่ยากก็ถ้าถ้าใส่ก็เดี๋ยว เนี่ยเหมือนกันเนี่ยผมจะทำให้ดูอย่างเงี้ยพอเราปิดอ่ามันก็เปิดได้ป่ะ เราจะสังเกตเดือย อ่ามันจะมีเดือยตรงกลางนะเราจะอ้าเดือยขึ้นมานะแต่เราก็เชื่อมให้มันดีๆอย่าให้มันหลุดนะตรงนั้น มันแค่ทำหน้าที่แค่ล็อกเดือย กุญแจเฉยๆส่วนทีนี้ก็คือกิ๊กก๊อกประตูเอาไว้ล็อกของกุญแจไม่ยากก็แค่ เหยียบประตูลงแล้วก็ mark แล้วก็ผ่าแล้วก็ฝังปุ๊บแค่นั้นเองก็จบครับ ส่วนกล่องนี้ผมก็ ยิง rebate เสร็จทำเสร็จแล้วก็ยกขึ้นเป็นชุดเลยแล้วก็ขึ้นไปเชื่อมข้างบนแต่เชื่อมเราต้องระวังใบนะอย่าให้ลวดเชื่อมไปโดนใบ มันจะทะลุ ส่วน กล่องด้านบนเราก็ยิงให้เสร็จยิง rebate เสร็จแล้วก็ขึ้นไป turn แล้วก็ค่อยไปไล่ยิงไล่เก็บอีกที แล้วที่เหลือเราก็เก็บสีเก็บสีแล้วก็หาหินเจียลบคมตรงไหนที่มันคมตรงตีนประตูคมแล้วก็เก็บงานให้ดีแล้วค่อยส่งงานให้ลูกค้าครับผม